พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเห็ด ฟ้าวหลาย ฟ้าวกลับบ้าน บ่ได้เหลาฮอดขา มาเบิ่ง นี่ค่ะ เห็ดที่เก็บวันนี้ นี่เพื่อนๆ เก็บฟ้าวๆ ค่ะเพื่อนๆ มั่วคักเด้อค่ะเด้อ มั่วคัก บ่ได้เหลาฮอดขา จักเห็ดอีหยังแน่ ผสมผสานกัน ก็ซ่างเขาค่ะ มีความสุขเนาะ มาเบิ่ง เทเลยค่ะ เทเลย อ่ะ เบิดแล้วบัดนี้ โอ้ยเนาะ หมุนแอแยะ เห็ดก็ได้ เป็นตากินบ่ <laughs> ตาลิโตนแท้ค่ะ ตาลิโตนแท้ นี่เด้อค่ะเด้อ นี่เห็ด เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ <laughs> ประเทศอังกฤษ เก็บฟ้าวๆ เก็บมาแบบนี้ล่ะจ้ะ ไมโครโฟนก็เสีย โอเคนะคะเนาะ เดี๋ยวมาเหลาขาค่ะ